บอดี้สีดำมือเดียวคุณพี่ได้เป็นรถแบรนด์หลัก Honda Crv สองจุดสี่ อี เอส ตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะคะเดิมโรงงานไมล์แสนกลางรถมือเดียวประวัติศูนย์ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลยฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะภายในสวยออปชั่นให้มาครบจัดเต็มสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมอย่าพลาดรับชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันทออโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถเก๋งเกรด เอ นะคะสำหรับวันนี้นำรถแนวครอบครัวห้าที่นั่งมาให้ดูนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นบอดี้สีดำตัวรถมือเดียวสภาพนางฟ้าคุณพี่ราคาสุดคุ้มนะคะคันนี้จะได้เป็น Honda Crv สองจุดสี่ อี เอส นะคะเป็นตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี หรือว่าขับสี่นั่นเองคุณพี่ เดิมโรงงานโฉม Gen ห้านะคะสภาพตัวรถสวยห้าที่นั่งออปชั่นครบจัดเต็มรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะรถมือเดียวประวัติศูนย์เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะคะกับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลยคุณพี่ใครสนใจหาไว้ใช้งานนะคะช่องทางการติดต่อน้องอันอันขึ้นให้ด้านล่างโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคันนี้กันนะคันนี้เนี่ยไฟหน้าจะได้เป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี เรียบร้อยคุณพี่กระจังหน้าเป็นโครเมียมสภาพเดิมโรงงานไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น Full L เหมือนกันนะคะมีมาให้ครบเสร็จสับเรียมสันคมบอดี้สเกิร์ตแก้มข้างฝากระโปรงนะคะทุกจุดไม่มีร่องรอยลักยิ้มป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครแล้วเรียบร้อยภาษีพรบบริษัทเราจัดเตรียมให้เสร็จสับวันรับรถไม่ต้องออกเอาอะไรไปเลยนะคะไม่ต้องเอาอะไรมาทำเองคุณพี่รอจัดเตรียมให้เอาไปใช้งานอย่างเดียวเติมน้ำมันขับอย่างเดียวพอนะคะนี่นะคะในส่วนของบอดี้ด้านบนนะสวยมากฝากระโปรงสีเดิมไม่มีผิดเพี้ยนนะคะบอดี้แก้มข้างสวยๆนะคะในส่วนของแม็กนะตัวนี้ลายแม็กแบบนี้เป็นโฉม Gen ห้านะคะจะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานทูโทนปัดหน้าเงาลมดำมาให้เรียบร้อยนะคะในส่วนของยางเนี่ยรัดมาด้วยยางกู๊ดเยียร์นะเดี๋ยวปียางหนูเช็คให้นะคะขอบแม็กเดิมเนี่ยจะเป็นขอบสิบแปดดีสเบรกมีมาสี่ล้อเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะคุณพี่ได้เป็นรถแนวครอบครัวแบรนด์หลักแบบนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สวยโช้คอัพซุ้มล้อสภาพเดิมหมดไม่มีร่องรอยแตกรั่วซึมนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะพร้อมกับรับประกันเครื่องเกียร์ของตัวรถให้หนึ่งปีนะคะ กระจกมองข้างนะคะจะได้เป็นกระจก ปรับพับไฟฟ้ามี Lane Watch มาให้ในตัวเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวข้างกระจกเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะกระจกเดิมโรงงานติดพวกฟิล์มพวกอะไรให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างคุณพี่เส้นสายเหลี่ยมขอบรายประตูนะคะจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยและจะได้ในส่วนของกระจกเดิมรอบคันมือเปิดเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยจะได้เป็นระบบ Smart Entry Keyless หรือว่าระบบ Central Lock นั่นเองนะคะเดี๋ยวพาชมภายในคันนี้นะคะ สวยเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า ทรงเบาะจะเป็นแบบนี้นะคะ bucket seat ตึงๆนะคะ เป็นหนังเดิมโรงงาน คอนโซลคอนโซลสะอาดสะอ้านคุมโทนดำตัดกับลายไม้สีน้ำตาลมาให้เรียบร้อย สวยมากๆนะคะ ภายในนี้หรูเลยนะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้จะได้ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาให้แล้วเรียบร้อย สวยน่าใช้งานนะคะ ขออภัยนะหนูไม่สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเพราะว่าไม่ได้หยิบกุญแจมา แต่ถ้าพี่ๆอยากมาลองขับมาลอง test drive เข้ามากันได้นะคะ จอกลางตรงนี้จะเป็นจอขนาด สิบ นิ้วนะคะ จะรองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay สามารถเชื่อมต่อได้ในส่วนของการเปิด Google Map นำทางนะคะคุณพี่ คันนี้ก็จะเป็น Air Auto มาให้นะคะ แยกโซนซ้ายขวามีลมเย็นลมร้อนมาให้นะ เป็นออโต้แบบดิจิตอลนะคะ เกียร์อัตโนมัติเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold โหมด Econ มาให้ในตัวนะคะ ในส่วนของ Power Outlet มีมาให้ตรงนี้ เก็บของเก็บสัมภาระได้และมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำ ที่เก็บของด้านในมีให้นะคะ พร้อมกับที่พักแขนด้านบนมีช่องเก็บสัมภาระอีกหนึ่งจุดนะคะ สวยมากๆ พวงมาลัยแน่นอนว่าคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวรถเป็น push start นะคะคุณพี่ จะได้ในส่วนของรับโทรสั่งการด้วยเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงมี cruise control มาให้ และเป็นหนังเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยลอกร่อนนะคะ กระจกเนี่ยออโต้สี่บาน central lock กระจกนะคะ และก็ปรับในส่วนของกระจกไฟฟ้ามองข้างให้เรียบร้อยนะคะ สวยมากๆ จอเป็นจอ touch screen นะคะ คุณพี่สามารถเพิ่มเสียงฟังวิทยุ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เข้าโทรศัพท์เราได้หมดเลยนะ แต่ว่ากระจกตัดแสงมองหลังด้านบนเนี่ยนะคะ เขาจะได้เป็น manual อยู่นะคะ ไฟเก๋งก็จะเป็นไฟสีขาวแบบนี้ ใช้งานได้ทุกดวงปกติเลย มีช่องเก็บแว่นตามาให้นะ เป็นรถ D segment นะคะ เป็นรถแนวครอบครัวอีกคันหนึ่งที่น่าใช้งาน ราคาดีถ้าใครไม่ไหวที่จะไปเล่นตัว m ิ X Fortuner นะคะ หนูแนะนำเลยคันนี้ใช้เป็นรถครอบครัวได้เหมือนกันนะคะ เป็นรถที่แบบว่าอเนกประสงค์พอสมควร บรรทุกของได้ใส่ของได้ ขนคนได้พาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดสบายนะคะและได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ด้วยบอกเลยว่าขึ้นเขาลงเขาขับไปเที่ยวต่างจังหวัดภาคเหนือ หรือว่าจะไปในส่วนของเดินทางไกลๆเนี่ยคันนี้เหมาะเลย ขอรายได้นะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปอายุงานเกินปี ไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโรจากรุ่นนี้ไม่มีผิดหวังค่ะคุณพี่ ใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะบริษัททออโต้อยู่ที่มีนบุรีเนี่ยนะคะ สามารถทักมาตามช่องทางด้านล่างเบอร์และไลน์โทรมาได้เลย ขอ location กับหนู เข้ามาลองขับมาลอง test drive ก่อนได้ เดี๋ยวน้องอันอันพา test drive กระจกจะล็อกได้เลยนะคะฝั่ง central lock ด้านผู้โดยสารข้าง ตกแต่งมาเป็นลายไม้นะคะ สวยมากๆนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหลี่ยมสันคม body หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลามาแน่นอน ผิวพรรณสีสันแผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังตรงนะคะการันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้นะคะสวยทุกฝั่งทุกมุมนะคะ ได้ไปใช้งานนี่บอกเลยว่าคุ้มนะคะ ตอนที่สองด้านในตัวนี้เขาจะเป็นตัวห้าที่นั่งนะแผงประตูมีลำโพงมาให้แล้วเรียบร้อยกระจกออโต้นะคะ ตกแต่งลวดลายมาเหมือนกันกับตัวด้านหน้ามีในส่วนของเซ็นทรัลล็อกที่เป็นตัวล็อกเด็กมาให้นะคะ และจะได้ในส่วนของเบาะนะคะปรับแบบ สี่สิบ หกสิบ พับเก็บลงมาได้นะคะเป็นเบาะหนังเหมือนกันคุณภาพดีน่าใช้งานนะคะตัวรถสวยด้านหลังเนี่ยเนื่องจากเป็นตัวห้าที่นั่งนะเขาจะเพิ่มพื้นที่ในการเหยียดขามาให้นะคะสามารถนั่งเอนปรับเบาะเอนลงไปได้สบายนะไม่โดนสิ่งกีดของแน่นอนนะคะปรับเอนเบาะปรับพาลูกหลานนอนเนี่ยนอนได้สบายเลยนะหลังคงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านจะได้เป็นสีเบจแบบนี้นะคะ สวยจริงคันนี้นะคะได้เป็นตัว สองจุดสี่ อี เอส และเป็นตัวขับสี่ด้วยนะคะใครหาไว้ใช้งานให้รีบเลยทักมาหาหนูได้นะคะในส่วนของแม็กด้านหลังเนาะมีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราขัดแม็กให้นะแต่ว่าจะเป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะดิสเบรกสี่ล้อนะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสวยนะคะ สนใจทักมาได้ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์มาสี่ตำแหน่งนะคะพร้อมกล้องถอยหลังเดิมโรงงาน กระจกเดิมนะคะไฟท้ายเนี่ยจะได้เป็นระบบไฟแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยจะเป็นเส้นโครเมียมยาวๆมาพร้อมกับโลโก้ Honda นะคะมาพร้อมกับโลโก้ที่เป็น อ่า All Wheel Drive นะคะคันนี้เป็นเครื่อง iVTEC ด้วยนะคะแบบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบสปอยเลอร์หลังคาด้านบนนะคะจะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามมาให้เป็นไฟ แอล อี ดี หลังคาด้านบนก็ได้ในส่วนของ shark fin มานะคะด้านล่างบอดี้ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะเป็นไฟเดิมนะคะไฟทับทิมนะ สวยมากๆนะคะรับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ทุกจุดนะหนูการันตีให้เลยว่าคันนี้สวยถูกใจพี่ๆทุกท่านทุกคนแน่นอนนะคะ ฝั่งนี้ สวยเหมือนกันนะคะตัวรถไม่มีร่องรอยเลยใหม่มากๆปีสิบเก้าตัวรถนี่บอกเลยว่ารถมือเดียวจะใช้งานดูแลดีแบบนี้นะคะ คัดสรรโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมมาให้ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นตอนที่สองจะมีในส่วนของช่องปรับอากาศลมแอร์ด้านหลังมาพร้อมจุดชาร์จ ยู เอส บี สองตำแหน่งนะคะน่าใช้งานค่ะคุณพี่มาลองขับกันก่อนมาลองนั่งพาครอบครัวมาดูได้นะคะช่วยกันตัดสินใจบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวอีกรุ่นหนึ่งที่ทุกคนตามหากันเยอะนะถ้าเป็นตัวขับสี่และได้เป็นโฉม Gen ห้าแบบนี้นะคะ สภาพสวยเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมปุ่มดันหลังด้านผู้ขับมาให้ เรียมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะแผงประตูฝั่งนี้ เดิมหมดเลยนะคะไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะ ฝั่งนี้จะเป็น First Start นะคะฝาท้ายของเขาเนี่ยไม่ได้เปิดให้ดูเนาะเมื่อกี้นะคะเพราะว่าตัวรถล็อกแต่ว่ามันจะเปิดแบบไฟฟ้าได้เลยนะคะกดปุ่มตรงนี้ได้หรือว่าจะกดที่ด้านหลังได้เดี๋ยวมันจะยกขึ้นเองเนาะและในส่วนของเปิดฝาถังเปิดฝากระโปรงนะคะ ฝาถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้ระบบ traction control ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นไถลมีมาให้นะคะ สวยค่ะคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะตอบโจทย์สายรถครอบครัวที่ไม่อยากได้ใหญ่มากอยากได้เครื่องแรงนะคะแต่ว่าอยากได้ความกระทัดรัดความคล่องตัวนะรุ่นนี้เหมาะนะคะพี่ท่านใดสนใจเนาะช่องทางการติดต่อน้องอันขึ้นให้ด้านล่างสามารถทักเข้ามาได้ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะยินดีให้บริการมากๆเดี๋ยวหนูพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องบล็อกเดิมโรงงาน เป็นเครื่องของ Earth Dream Honda นะคะเป็นเครื่อง i-VTEC นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเทคโนโลยีใหม่แล้วนะคะ สภาพสวยคุณพี่แท่นเครื่องหัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆเลยไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะ หัวน็อตแท่นเครื่องไม่มีการโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนไขนะคะสำหรับของเหลวและแบตเตอรี่นะพวกเราดูแลตรวจสอบเช็คสภาพให้นะคะ ถ้าแบตเก่าเสื่อมสภาพหนูเปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้เลยนะ แล้วก็ของเหลวเนี่ยเปลี่ยนตามการใช้งานอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของหัวน็อตโคมไฟด้านหน้า ไฟหน้าเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะ สภาพสวย คานเดิมๆนี่หัวน็อตกิ๊บๆเลยมา คิว ซี ทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้ให้ดูเพจไปแล้วเลขเครื่องเลขถังตรงเอาไปเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ สวยมากกระโหลกซุ้มล้อปั๊ม เอ บี เอส ใช้งานปกติ ไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะคะ โครงสร้างเหลี่ยมลายตัวรถ พาช่างมาดูได้ พาคนรู้ใจมาดูได้นะคะคุณพี่รุ่นนี้ บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับน้องอันนี่ยินดีให้บริการพี่ๆที่หารถนะคะ มือสองสภาพนางฟ้าไว้ใช้งานมากๆนะคะ ถ้าสนใจไม่ต้องเกรงใจหนูทักเข้ามาได้เลยนะ หัวน็อตเดิมนะคะ นี่ทุกอย่างเดิมหมดเลยฉนวนกับความร้อนอยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซีลเดิมนะคะสปอตเม็ดอาร์ครูกลมเดิมๆนะเหลี่ยมสันคม กิ๊บล็อกกิ๊บน็อตเดิมหมดเลย ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนไขนะคะมอกเดิมโรงงาน สภาพเนียนกริบเลยสำหรับคันนี้ ใครที่สนใจนะคะเจ้าคันนี้นะ Honda Crv สองจุดสี่ พี เอส All Wheel Drive ขับ สี่ นะคะปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีดำบอดี้เดิมโรงงานนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะ สนใจทักเข้ามาตามช่องทางด้านล่างให้นะคะ ที่หนูขึ้นให้เนาะ ติดต่อได้ตลอดเวลาไม่ต้องเกรงใจ แอดไลน์มาก่อนขอดูรายละเอียดตัวรถพร้อมเลทผ่อนได้นะคะ ใครที่มีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาท อายุงานเกินปี ไม่ติดประวัติแบตเตอรี่บูโร พี่ทักหาหนูได้เลยนะ ยินดีให้บริการมากๆนะคะ มีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะ ถ้าไม่สะดวกมาจากไฟแนนซ์นะคะ และมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Honda Crv วันนี้นะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะ หนูขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อน ถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ